ผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอ้ย map Blox fruit นะฮะ ตอนนี้นะครับเราในคลิปนี้เราจะมาทำดาบสมอเรือกันนั่นเอง ดาบสมอเรือนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครคนอื่นทำนานกันหรือยังนะแต่ผมเห็นว่าหลาย ๆ คนได้กันมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เลยนะเพราะผมขาดของอยู่นั่นเองอ่ะวิธีการทำเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็จะมีการหาอุปกรณ์จากทะเล แล้วก็เอามา craft เป็นของนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถ craft อันแรกได้แล้วนะครับ
อืมผมเขาก็คราฟได้แล้ว
ของผมคือ งั้นเรา craft เลยไหม craft เลย
คราฟแล้ว
craft แล้วนะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้
คราฟแล้วพอเขากดผิด
พอ craft เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ item สวมใส่ไหม ใช่ใช่ item สวมใส่
มันมีอะไรอ่ะ
เท่จัง
ความสามารถคืออะไร
พอเราได้ item สวมใส่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ จะมี item ที่สองนะฮะ ซึ่งผมขาดดวงตา ผมต้องมีดวงตาก่อน ผมถึงจะสามารถ craft มันได้ เพราะงั้น
อืม
เราไปล่าปลาฉลามกันเถอะ
รู้สึกว่าพอใส่สร้อยคอแล้ววิ่งเร็วขึ้นปะ
ใช่ วิ่งเร็วขึ้นมัน boost ความเร็วมั้ง
นอกจากความเร็วแล้วมันบูสต์อะไรอีกอ่ะ
ขอ
อื
เสกเรือแป๊บนึง
ม อืม
เอาล่ะ บอสฉลามจะ drop สองอย่างนั่นก็คือแว่นตา เอ้ย ดวงตาแล้วก็ drop อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขี้ยว เขี้ยวสีเขียว
อืม
ซึ่งมันจำเป็นต่อเรา
มีการ
ว่า
แปลงร่างฟอร์มจรวด skill หนึ่ง rocket
โอ้เพราะว่าล่าสุดคือกรใช้กรคือมีคนให้ผลกิโลถาวรก่อนใช่ไหม
อ้า ใช่
ตอนนี้กรก็เลยได้ไอ้นี่มาแทน
โอ้
อ่ะบอสหลังเกิดแล้วเหรอ
อืม
หาบอสไม่เจอเดี๋ยวก่อน
ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาเจอเฮ้ย
โอ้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 ใครไม่ใครไม่ปิด พี พี เดี๋ยวก่อน
กันเขาจะหนีก่อนนะ ไอเทม ส้มใส่ไอเทมเลือด
โอ้เวลาใช้กีตาร์
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ได้ไหมนะ
มันตายแล้วเหรอ
ดวงตา ได้ของยัง
ไม่ได้
ทำ damage ไม่พอ เฮ้ย บอสเกิดอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ใจหายใจหายคอเลยแต่อย่างนี้ก็ดีอยู่เหมือนกัน บอสอยู่ไหน
ตะบอสบอสบอสฉลามมันกำลังโจมตีอยู่
เดี๋ยวเรือพัง โอ้ย มีคนมาปิด พี พี แล้วหนึ่ง
พิมพ์ปิดลบปิด พี วี พี เดี๋ยวพี่แม่
คงจะต้องใช้เปิดท่าไม้ตายเพื่อคุมคาตาคุริ
ไอเทมไม้ตายมากกว่า
กำลังไปนะ
วางให้ไวเลย
อ่ะได้ของอยู่ได้ของอยู่เรือจมไหม
ไม่จม
โอเคงั้นใช้เงินงั้นใช้เรือเรามาปลาฉลาม
วอลฉลามเกิด
โอเคบรรลุเป้าหมายทำปลาฉลามเกิดก็โอเค แต่ประเด็นคือ คนอื่นๆหายไปไหน
ไม่รู้ เธอเขาขอหนีก่อน หนีมาฮิวเลือด จังหวะนี้แหละเข้าปะทะ เอาเฮ้ย skill ไปทางเดียวแบบนี้ เฮ้ย จ้ะเขาแทงเองเออ
เขาหนีแป๊บนึง
อืมได้ ใครตามกันหนีกันสินะ เพื่อ
เขาเมื่อไรบอก
พี่กัน มาแทงให้ที เออ
อู้เขาจะตาย
อะไรเนี่ยแป๊บเดียวเองเหรอ
อือฮึ
เฮ้ยหนีพี่กันหนี พรุ่งนี้ก็นี้ก็ ไอเทมนี้เลือดไว เปิดใช้งาน อ่า
ดีนะมี skill เผาไม่งั้นไม่รอดแน่
เฮ้
อู้ได้แล้วได้ดวงตาแล้วเดี๋ยวพี่ได้ดวงตาแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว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 
ไหนนะเขาได้ยัง
พี่ได้ดวงตาแล้ว
ได้แล้วเหมือนกัน อ๋อเขาได้สองลูกสองดวงตาสองอัน
ไปไปไปกลับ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 
นี่สองนี่นี่สองนี่นี่สอง
ครับแล้วและเราก็ได้ หน้ากาก
ขัดเขี้ยวสอง
แล้วได้หน้ากากมา เดี๋ยวขอดูหน้ากากหน่อย
พี่การเขาขัดเขี้ยวฉลาม
ทำไมหน้ากากมันอยู่ด้านใต้ปากพี่ไม่ไม่เท่เลยอ่ะ ไม่ไม่เท่เลย
อะไรนะ ไหนเดี๋ยวไหนไหนไหนเขาด้วย
และ ชิ้นสุดท้ายใช้ดวงตาสองอันเคี่ยวสิบ โว้ฟาร์มอีกยาวไปไม่ไม่มีอีกคนนึงไม่มีเรือมีสิงยิงด้วยในเซิร์ฟผมมีครบห้าคนแล้วเนี่ย นี่
พี่การเรือผีสิงเกิด
ไม่เรือเราผีสิงของแท้มันไม่ใช่ระบบด้วย
รู้แล้ว เขารู้แล้วว่าเรือผีสิง รู้แล้วว่าเรือเราโดนผีสิง และที่เขาหมายถึงก็คือเรือผีเกิด
เรือ เราคุณผู้ชมครับเรามีบั๊กเรือผีเรือผีที่ไม่ใช่เรือผีอ่ะครับมันเป็นแบบมันเป็นแบบเรือผีที่มัน
เรือที่ไม่มีคนขับแต่มันก็ยังสามารถเล่นได้
แบบ เรือผีจริงๆด้วยอ่ะได้มาแล้วที่ได้มาแล้วหนึ่งเอ้ยสาม
จ้ะ
ได้มาแล้ว
จ้ะ
ครบแล้ว พี่ได้อีกทองครบแล้วเรือจมหนึ่งลำอ่ะยังเหลืออีกลำหนึ่งไม่ฉลาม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  ตายยัง
เทมที่สองที่เราจะครับ ครับ ครับเสร็จสิ้น
โอเคครับคุณผู้ชมท่านสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย